มันเป็นยาบำรุงเลือด
บำรุงเลือดหมอ จักสิแม่นกับหยังมันก็บ่บอก มันสิจักเท่านั้น ก็ว่าซั่นแหละ เครือมันนั่นท่วงเบิดแผ่นดินนั่นน่ะ
โอ้
มีแต่มันผู้เดียวเลย
โอ้
คุมไปอุดไปดอก อันน้อยๆ ก็ น้อยๆ จังซี่ก็ค้ำแถวจังซี่โลดนี่ มาต้มซะมันกว่า มันสิเบื่อสิบอกหางยาก็ได้
<laughs> จักแหละ
<laughs>
โอ้ย อันมาบ่ถืกมันก็มีอันอยู่ใดเขาเว้าอยู่
มีช้างสารช้างนี่บ่เป็นหยังดอกนี่ มาต้มซะมันโลดนี่กับช้างนาวช้างนี่
อ๋อ
ช้างสารและอันโตมันคือกันเครือกับเขานี่ล่ะ แต่ว่ามันหากกระดุกกระแด่นั่น หนามมันกระดุกกระแด่ข้นๆ นั่น ช้างสารนั่น
เออ
แต่เขามีแต่อยู่ลำ
กับอันเสือเหลือง อันหาเสือเหลืองอยู่บ่เห็น
จักดอก อันเสือเหลืองนี่คันบ่แม่นอันเสืออยู่ในดงนี่
<laughs>
เสือโคร่งอะ
แปลกแต่อัน
มันอยู่ในใบลานมันออกแบบนึง บ้านนี้เขามาถามในบ้านมันไปแบบนึงบ้านนี้ ไปมาแบบมันสิตกกันเดียวกัน
ไปเอาชุดนั้นนั่น ไปเอาเสือโคร่งมา บ่แม่น
มันบ่มีดอกดงเฮานี่
เออ บาดมาเบิ่งละอันพ่อใหญ่จ้ำว่าอันหยังปลาดุก
บ่แม่นเด้
ว่าปลาคันปลาดุกปัก ฝนใส่
ช้างสารเด้นั่น
ฮะ
ช้างสารเด้ เครือข้นๆ นั่น อันหนาม
หนามคือหนามติ้วนี่นั่น
เออ หนามหัวแผ่ตามข้อมันนั่น มันเป็นเครือไป
อ๋อ
ช้างสารเด้นั่น มันเอิ้นบ่คือกันเนี่ยว่ะ
สายวานงามเอาไปตีแล้วเนี่ย เอาไปให้พ่อใหญ่นั่นตีให้
โอ้ย
มันจังบ่อ่อน
มันบ่เกี่ยวกับมันอ่อนเด้อ อ่อนเท่าใดแฮ่งดี ของแนวทำโคตรเด็ดเอาเด็ดโง่ไปใส่โลด มีเสียงอันนี้แทงเสียงน้อยตายขึ้นไป
เอาไปตีเอาเลยเลยหั่น
บ่ตะไคร้ก็ได้ อันต้มน้อยแน่ มันอ่อนแน่ อันนี้แข็งที่นี่
เอา นึกว่าแข็งแทงดีกว่ากัน บ่แม่นวะ
มันคดบ่ได้ มันทำคดเขาก็เด็ดไป เด็ดไปทำพุ่นเลย นี่แหละที่นี่อยู่พุ่น เดี๋ยวไปแทงเชือก เชือกโอ้ก็ซ้ำนี่นึง นึงมันน่ะ
มุนเนาะ
ทางไปขวานี่อยู่บางคำแปหลาย บางรอดอยู่นี่
หาไก่ขวาบ่
ทางไก่ขวาหัวไก่เทียนน่ะ
มันเป็นพุ่มบ่
มันสิเป็นต้นคือ เห็นบ่ อันใบว่านหัวแดงๆ เห็นบ่ เอาไปได้อีก ว่านเขาปลูกหัวแดงๆ นั่น คือกันนั่นละ ใบมัน
อ๋อ
แต่ว่าบ้านเฮาเอาเนี่ย ขุดเอาเหง้าพุ้นใด
ขุดเอาเหง้าเลย
ขุดเอา มันสิเป็นผงคลอแค่แรกขาวๆ ดอก เอาก็มาตีขี้ดินออก ล้าง ดอนรอดอยู่นี่ก็มี
เนี่ยเผาไฟตีอยู่นี่ก็ได้ ค้อนปอนก็มีอยู่
แบบนี้ ไม่ แต่มันงอยอยู่มันซัดกันรถเลย นี่เนาะ เขียดมันหนาวปานนี้ มันก้นมันก็มีคนเดียวนั่นแหละ บ่ได้ดอก คันกอเต้านั่นก็คือ คันบ่เบิดเด้อกอเต้า
ฮะ
เบิดเท่านั้นกอเต้านั่น โคโลเท่านั้น
ฮะ มันจกหยังค้อนปอนนี่ โอ้ย เหล็กเขาก็มีอยู่นี่ เหล็กก็หลายอยู่ก็เลย นั่นไปตีนำพ่อใหญ่นั่น เพราะ <laughs> เอ้า อาหาร มันเป็นอาหารเฮา มันก็บ่ได้กินหยังแล้ว คันเอาตัวนี้เข้ามาเว้านั่น มันสิได้กินหยัง แค่ว่ามันเป็นอาหารของเฮา อาหารของคน เออ คันตัวนี้บ่เลี้ยงเฮา ได้เฮาสิใหญ่ว่าซั่น เฮาสิมีกินมีอยากว่าซั่น เออ ผู้อันเคยเห็นน่ะ อ่านไปเว้าไปก็เห็นภาพโลดนั่นนะ
ก็เห็นนั่นแหละของแนว ของเนื้อหากินประจำเนาะ มื้อเนาะ ข้อยยาล่ะ
ต่อกับเพชรแล้วไปหาใส่เอาไว้เนี่ย
ข้อยมาคือเห็นตัวบาปตัวกรรมแล้วข้อยยา
<laughs> แต่ก่อนลุยเป็นลุยมัน
แล้ว หากิน กินหากินไปได้ ก็บ่แม่นเนาะว่าที่อันนั้น
คอนปอนพู้น นั่นคอน นั่นพ่องาม พ่องาม คอนปอนตารางเตียง เอาคอนปอนมาวางไว้ คอนปอนตีใส่นั่น
ไปเอารถคันใดยาตินนั่น
มันบ่มีแล้วยาติน
วางยาวแล้วก็เอารถน่ะรักษาอยากขึ้นไปเด็ดขาด เอาเสื้อรถนี่ ยาย โอ้ย อย่าว่ามีไผเขาบ่ได้ ได้
โอ้ ช่วยโอ๊กแก่คนงานมาแล้ว อยู่ โอ้ แต่ยาซุมนี่ โอ้
ถ้ำสำเงิบ นี่นะ นี่ต้นนี่ ห้องคนไหลลงมานี่ สายห้องน้อยแต่คำไหลลงมานี่ มันมาคบกันนี่ อันนี้ก็บก อันนี้ก็เตยนี่ มันโง่บ้านโง่นี่ นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ น้ำมาเจาะเดียวนึงดอก มันที่นี่อย่างนี้บ่อยู่หั่น
ที่ทำเดียวแล้ว ใส่กบก
เขาแดงเลย แตกเลย จักแล้ว คันสิเป็น 20 คน คันเก้า เจ็ดแปดคนนี่
อ๋อ
หม้อไปด้วย
โอ้ย มีของเยาวๆ เนี่ย เพื่อเฮาบักลั่นบักมัน
มันบ่คือเป็นแนวนี้ ไปนำอยู่ กวดอยู่ ไปมา แต่ว่าไปก็บ่ได้ดอก ครูบาเอ้ย บ่ได้ดอก
มันเป็นแนวใด
มันใจบ่เอาล่ะ
เออ ธรรมดาแล้วเฮ้ย
ใจบ่เฮ็ด เห็นเฮ็ดแล้วก็
ไปโดนมันจังซี่เด้ มันบ่คืออันนั้นเด้
เออ ก็ให้มันเป็น เขาก็ฮอกตัวนี้ก็ไปกันเพื่อนอยู่ บักกกม่วงออก บ่มี
มีแต่น้ำเย็นเนาะเพิ่นว่า
เย็นกินว่ะ
เจ้าคือบ่ว่าแน่ ไปเบิ่งแน่ ทางพุ่นเขาเฮ็ดหยังคือบ่ว่าแน่ก็ มันมาอยู่เด้พ่อใหญ่ชุดหนึ่งน่ะ มันมากิน
มาเรื่อยๆ
มื้อเช้าก็มา
เอาก็บ่มีแล้ว พาที่เลี้ยงแล้วครับ เอาแดงแล้วก็พาที่เลี้ยงแล้ว บ่มีแล้ว
ตีพอดีอันเฮาบักลั่นได้นี่นะ
การสารวัตรสีเอาไปแล้ว บ่สารวัตรสีกับตะลังที่เอาไปน่ะ ไปแล้ว ด้ามมันอยู่หั่นนี่ บ่เห็นบ่แปว
นี่ นี่ นี่
เห็นแหละ แม่นด้ามมันบ่หัวหน้า
โอ้ย ก็บอกโตพานี่แหละเว้ย นี่คือมันเลย อันนี้มาหาเก็บด้วย
ด้ามมัน เออ ตัวนั้นบักได้
อ๋อ ตัวนี้ได้ได้
ดำใหญ่ๆ นั่น อันเล็กใหญ่ๆ ดีไปแทงกับแกแล้ว
ไหนวะ
กูว่าขับอยู่เลยกับแก
เฮ็ดแปะๆ บ่
บักไม้มือเจ้าฮักแท้
สองตัวพุ่นเด้มื้อนี้
ตัวหนึ่งก็บ่ได้
เข้าไผกันบ่จังบักนี่
เอาเข้าไผมันอ่อน เข้าไผมันสิได้เลย
สับโปกรถหั่น
บ่มีบ่ใส่หินเจีย ได้หินเจียคักแล้ว
บ่ได้เหมือนแนวนี้
ฮะ บ่
ตีบางๆ ตีบางๆ ว่าแล้วก็งอมพักสับโปกเลย
มันคนละอันบ่
ตีหลายปลายมันน่ะ ตีเอาเขาสิบักนั่น ได้เลยซ้ำบักข้อมือนี่ให้มันเอียงออก
บ่ได้เป็นอ่างแล้ว
เป็นห้วย
อ๋อ
ว่ามันมีถ้ำ
มันเป็นห้วยเหรอ
ไหลลงมา ฮะ มันเป็นถ้ำแบบ
อ๋อ
ลง เฮาลงไปไกล ไกลป้าเตยไปหิน ไว้หนทางเก่าต้น
เออ หนทางเก่าเขาตันเวลา
เก่าแต่เก่า มือนี่มันแล้ว
ไปตัดไม้อยู่ เฮาก็เห็นอยู่ เฮาเบิ่งอยู่
เดียวแล้ว
เดียวนั่นแหละเสมอ มันน้อยดอก
ก็จะไปกินขนมทานก็บ่ว่าบ่มีหยัง ตู้เย็นก็ได้
ไปเผาถอนสับ อันเหล็กสับนั่นบ่ได้เข้าแล้วมื้อนี้ บ่มีหยัง จะเอาเข้าไฟแน่เหล็กสับนั่น ไปตีมันอ่อน มันสิเข้า เผาเหล็กโตเฮาสิอันนั้น
เอาแป๊บนึงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปเอา
เอาแดงๆ รถสับโป๊กเดียวให้กัน
สับตอนมันแดงๆ น่ะ <laughs> ฮะ มันแนวสับเพิ่นนั่นบ่ได้เรื่องไง แนวสับบ่สู้
เออ แนวขาน่ะ
นี่
เอา ของที่รอดเลย
สับปกมันบ่แห้งเอาไป
เขาเล็กตัวเล็กน้องแก้ว
สร้างให้ดอกอาวุธนี่
เฮ้ย สองกล้องมันน่ะ เอาตัวมาว่ามันตีเลย
ไปอยู่เลย
ไปนั่นเนาะ
บ่บาปดอก
ไปทุกคนได้หลายบ่
ได้ก็อยู่
ได้แล้ว หินมันเขาจับมันเขาเป็นหนักมันแตก
รัดว่า ผานี่บ่แพ้มันนี่ ผาตัวคำ
หาเหล็กจับเจือนี่กว่า
โอ้ย เหล็กดี มันถูไปได้แถวเลย มันถูไปซื่อๆ ได้เฮ้ย
มันมีพอได้กินอยู่เนาะ
แต่ว่าคมๆ คือตัวนี้ใครอยู่นี่ โอ้โห
เหล็กสับของเราเด้อ เอาไปยัง
เอาเหล็กสับพ่อใหญ่นั่นมาใส่
บ่มีเลย
เอาผาบ่ตัดผา
โอ้ย บ่สับไปเสือเลย ตัดเอาเลย
ตัดอยู่ บ่มีเมียตัด พุ่นมันก็
นี่พ่อใหญ่เราอดบ่ได้ เรามาเบิ่งซุมเจ้า เราสิเฮ็ดให้
พุ่นมันยังได้ทำมันเข้าไป
<laughs> พ่อใหญ่อดบ่ได้ เบิ่งเราซั่นบ่แล้วดอกเราอะ พ่อใหญ่ว่าบ่แล้ว คันกูบ่เฮ็ดให้นี่เรา เฮ็ดพ่อใหญ่เฮ็ด เฮ็ดให้ลูกหลานแหน่ เฮ็ดให้ลูกหลานมึงดู สร้าง มันบ่บาปดอก เฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดซื่อๆ มันบ่บาปดอก
ของยายไงเล็บหูว่าเลย
เออ มันบ่บาปดอกนะพ่อใหญ่
ต้องกินเลย เออ บ่บาป